สวัสดีครับอ่านี่ก็เป็นน่าจะเป็นพ่อท่านฮกนะคือตอนนี้อ่าก็ลูกค้านะครับก็ส่งพ่อท่านฮก อ่ามาให้เช่าบูชานะครับผมก็รับเช่าอยู่นะครับเดี๋ยวจะแกะดูนะครับก็คือลูกค้าอ่าให้ความไว้วางใจนะครับทางร้านนะครับส่งพระมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ ให้เราตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจพร้อมกันเลยครับ ผมจำเป็นต้องเบลอที่อยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมิจฉาชีพเขาเอาเบอร์ลูกค้าไปนะครับโอเคตั้งไว้ในนี้แล้วกันนะครับนี่ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับใครมีพระหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามนะครับส่งมาได้นะครับราคาตกลงกันได้ก็ได้เสียกันนะครับ โอเคนี่อ่าน่าจะเป็นองค์รุ่นสามครับ หลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามนะครับอันนี้เป็นรุ่นสามอืมสวยกิ๊บเลยโอ้ มาแน่นจังเลยโอ้โอ้โหเกือบไปฮะ นี่เดี๋ยวตรวจสภาพตรวจเช็คไปพร้อมๆกันเลยครับ แท้ดูง่ายเลยครับองค์นี้นะครับ แล้วก็สวยมากนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ เอามาให้ปล่อยเช่านะครับ ให้ทางเราได้รับเช่านะครับ ก็พระไม่มีปัญหาครับ เนื้อพระก็ดีเลยนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์ครับอันนี้เราก็รับเช่านะครับ ใครมีพระประเภทนี้นะครับก็ลองส่งมานะครับก็รับอยู่นะครับทุกๆรุ่นเลยนะครับในของวัดท่าข้ามนะครับ อันนี้ก็รับเงินไปได้เลยครับ